CMG Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พนการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง อี พี ที่เจ็ดสิบมาติดตามกันต่อนะครับว่าเล่าปี่จะทำการอย่างไรบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนเล่าปี่ได้เมืองฮันต๋ง เล่าปี่แจ้งดังนั้นก็ยกทัพมาที่ทุ่งฮันซุยและปูนบำเหน็จจูล่งเป็นอันมาก ครั้นมีทหารคนหนึ่งมาแจ้งเล่าปี่ว่า โจโฉจะมารบเอาทุ่งฮันซุยคืนเล่าปี่ก็สั่งให้ทหารไปตั้งค่ายรับทัพโจโฉ อยู่ที่ทิศตะวันตกของทุ่งฮันซุย ฝ่ายโจโฉก็ตั้งให้อองเป๋งเป็นทัพหน้าทหารซ้ายช่วยราชการซิหลงผู้เป็นแม่ทัพครั้นจัดกระบวนทัพเสร็จแล้วก็ยกทัพมาตั้งอยู่ที่เขาเตงกุนสันทิศเหนือ ซิหลงกับอองเป๋งก็คุมทหารยกล่วงมาถึงทุ่งฮันซุย แล้วซิหลงก็ให้อองเป๋งไปตั้งค่ายอยู่ริมน้ำฝ่ายตะวันออกส่วนซิหลงก็ให้ทหารทั้งปวงทำสะพานข้ามแม่น้ำฮันซุยไปตั้งค่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝ่ายฮองตงกับจูล่งก็อาสาเล่าปี่คุมทหารออกไปรบกับทัพของโจโฉ ครั้นถึงกลางทางฮองตงจึงว่าแก่จูล่งว่า ซิหลงยกมานี้กำลังกล้าหาญนัก เราอย่าเพิ่งจู่โจมเข้าตีคอยดูกำลังทหารฝ่ายเขาก่อนถ้าเห็นอิดโรยได้ท่วงทีแล้ว จึงยกทหารเข้าตีกระหนาบเห็นจะได้ชัยชนะโดยง่ายจูล่งก็เห็นด้วยต่างคนก็ต่างไปตั้งค่ายตามคำปรึกษา ครั้นเวลารุ่งเช้าซิหลงก็ยกทหารจะมารบกับจูล่งแต่ไปคอยอยู่จนเวลาเย็นแล้วก็ไม่เห็นทหารจูล่งยกออกมาสู้ ซิหลงจึงให้ทหารกองหน้ายิงเกาทันกระหน่ำไปตามหน้าค่ายฮองตงเห็นดังนั้นจึงบอกแก่จูล่งว่าข้าศึกยิงเกาทันมาบัดนี้เห็นทหารเขาเรรวนจะถอยอยู่แล้วฮองตงก็ขับทหารให้ยกออกโจมตีทัพซิหลง ทัพของซิหลงก็แตกหนีไปถึงแม่น้ำริมทุ่งฮันซุยแต่ทหารเหยียบกันตายเป็นอันมากส่วนตัวซิหลงนั้นก็หนีไปค่ายอองเป๋งได้แล้วว่าแก่อองเป๋งว่าเจ้าเห็นทหารเราเพลี่ยงพล้ำแก่ข้าศึกเหตุใดเจ้าจึงไม่ยกมาช่วยอองเป๋งจึงตอบว่าเราจะยกไปช่วยท่านก็หามีผู้ใดจะอยู่รักษาค่ายไม่แต่แรกจะไปนั้นเราก็ได้ทัดทานท่านมิฟังจึงเป็นเหตุทั้งนี้ ซิหลงได้ฟังก็โกรธใครจะฆ่าอองเป๋งเสียอองเป๋งครั้นเห็นซิหลงโกรธเห็นว่าความร้ายจะถึงตัวพอเวลาค่ำก็ให้ทหารของตัวเอาเพลิงจุดค่ายขึ้น ซิหลงเห็นดังนั้นก็ตกใจทิ้งค่ายเสียหนีไป ส่วนอองเป๋งนั้นก็ข้ามแม่น้ำฮันซุยไปสมัครอยู่ด้วยจูล่ง จูล่งก็พาเอาตัวอองเป๋งเข้าไปคำนับเล่าปี่ เล่าปี่ก็ยินดีแล้วตั้งให้อองเป๋งเป็นทหารสำหรับนำทางทำการศึกต่อไป ฝ่ายซิหลงเมื่อหนีมาถึงโจโฉแล้วก็ทูลเนื้อความทั้งปวงให้โจโฉฟัง ซึ่งโจโฉก็โกรธนักจึงยกทัพมาจะชิงเอาค่ายตำบลฮันซุยคืน ส่วนจูล่งเมื่อรู้ข่าวว่าโจโฉยกทัพมาเช่นนี้เห็นว่าจะตั้งอยู่ที่นั่นไม่ได้ ก็ล่าทัพไปตั้งมั่นอยู่ริมแม่น้ำฮันซุยฟากตะวันตก ฝ่ายเล่าปี่ครั้นเวลาเย็นก็พาขงเบ้งออกมาดูชัยภูมิโดยรอบค่าย ขงเบ้งจึงสั่งจูล่งว่า ท่านจงคุมทหารห้าร้อยไปอยู่ที่เชิงเขาเหนือน้ำถ้าเวลากลางคืนได้ยินเสียงประทัดจุดขึ้นในค่ายเราเมื่อใดก็ให้เร่งเป่าแตรตีฆ้องกลองอื้ออึงอยู่ที่นั่น อย่าออกรบพุ่งเลย จูล่งก็คุมทหารไปทำตามขงเบ้งสั่ง ส่วนขงเบ้งครั้นเวลาเย็นก็ขึ้นไปอยู่บนเขาสูงเพื่อคอยดูชั้นเชิงโจโฉ เมื่อถึงรุ่งเช้าทหารโจโฉจะเข้ารบ เล่าปี่ก็สั่งให้ทหารตั้งสงบอยู่ในค่าย ฝ่ายทหารโจโฉเห็นดังนั้นก็ประหลาดใจพอเวลาค่ำก็ชวนกันกลับไปค่าย ครั้นเวลากลางคืนขงเบ้งก็ให้ทหารจุดประทัดสัญญาณขึ้น จูล่งก็ให้ทหารตีกลองและเป่าแตรตามที่ขงเบ้งสั่งเอาไว้ เมื่อโจโฉได้ยินก็ตกใจสำคัญว่าเล่าปี่มาปล้นค่ายจึงให้ทหารออกไปดู แต่ทหารก็กลับมาบอกโจโฉว่า มิได้พบกับทหารของเล่าปี่เลย ขงเบ้งสั่งให้จูล่งทำการเช่นนี้อยู่ถึงสามคืนจนกระทั่งโจโฉคิดครั่นครามใจนัก จึงสั่งให้ถอยทัพจากที่นั่นออกมาสามร้อยเส้น และตั้งค่ายอยู่ที่กว้างขวางแห่งหนึ่ง ขงเบ้งแลไปเห็นดังนั้นก็หัวเราะแล้วว่าแก่เล่าปี่ว่า โจโฉหารู้อุบายศึกนี้ไม่วันนี้ขอเชิญท่านไปตั้งค่ายอยู่ฟากข้างโน้นเถิด เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นจึงถามว่าท่านจะให้เราไปนั่น ท่านคิดอุบายไว้เป็นประการใด ขงเบ้งจึงว่า ข้าพเจ้าคิดไว้ว่าถ้าโจโฉยกมาครั้งนี้ฝ่ายท่านกับเล่าหองเบ้งตัดทำเป็นแตก ทิ้งค่ายและเครื่องสัตราวุธเสียข้าพเจ้าจะเตรียมทหารไว้ให้พร้อมทั้งปีกซ้ายปีกขวาไม่คอยท่า แม้เห็นข้าพเจ้าโบกธงสำคัญ จงกลับหน้าเข้าตีเถิด เล่าปี่เห็นชอบด้วยจึงยกทัพไปทำการดังนั้น ฝ่ายโจโฉ เมื่อรุกไล่เล่าปี่ซึ่งทำเป็นแตกพ่ายจนกระทั่งยึดค่ายของเล่าปี่ได้แล้วขงเบ้งก็โบกธงเป็นสัญญาณให้ฮองตง จูล่งยกทหารเข้าตีกระหน่ำกองทัพโจโฉทั้งซ้ายและขวา และเล่าปี่ก็สั่งให้ทหารกลับมาโจมตีในอีกทางหนึ่งด้วยโจโฉมิอาจสู้ได้ก็แตกหนีกลับไปเมืองลำเต๋ง แต่เมื่อขงเบ้งสั่งให้เตียวหุยกับอุยเอียนลอบมาโจมตีเมืองลำเต๋งได้ก่อนแล้วโจโฉจึงจำต้องหนีไปตั้งอยู่ที่ด่านเองเป็นกวน ฝ่ายเล่าปี่ขงเบ้งก็ยกทหารเข้าไปในเมืองลำเต๋ง เล่าปี่จึงกล่าวกับขงเบ้งว่าบัดนี้เห็นโจโฉจะหนีไปอยู่ที่ด่านเองเป็นกวนท่านจะคิดอุบายประการใดจึงจะได้ตัวโจโฉเล่า ขงเบ้งจึงว่าข้าพเจ้าคิดไว้ได้แล้วจากนั้นก็ให้เตียวหุยกับอุยเอียนพาทหารไปสองทางก้าวสกัดตัดเสบียงโจโฉให้ได้แล้วจึงใช้ให้ฮองตงแลจูล่งนั้นไปเผาหนทางริมเขาซึ่งโจโฉจะไปนั้นเสีย ทหารสีเหล่ารับคำแล้วก็ลาเล่าปี่ขงเบ้งคุมทหารให้คนนำทางไป โจโฉอยู่ณด่านเองเป็นกวนครั้นได้ข่าวว่าเล่าปี่ให้เตียวหุยอุยเอียนนำทหารจะมาตีชิงเสบียงโจโฉก็ให้เคาทูนำกำลังทหารไปป้องกันขบวนลำเลียงเสบียง เคาทูก็คำนับลาโจโฉไป เมื่อเคาทูมาถึงขบวนเสบียงขุนนางซึ่งคุมเสบียงอยู่นั้นก็เอาสุราอาหารมาเลี้ยงเคาทู เคาทูครั้นดื่มสุราเมาแล้วก็เดินม้านำหน้าเกวียนเสบียงไปด้วยความประมาทเตียวหุยจึงใช้โอกาสนี้นำทหารเข้าโจมตีขบวนเสบียงของโจโฉ แล้วก็เอาทวนแทงถูกไหล่เคาทูตกม้าพวกทหารซึ่งมาด้วยเคาทูก็ทิ้งเกวียนสิ้นเข้าอุ้มเอาตัวเคาทูหนีไปได้เตียวหุยก็ได้เสบียงอาหารกลับไปเป็นอันมาก ฝ่ายโจโฉไม่ได้พบกับเคาทูก็ให้หมอไปรักษาดูแลจากนั้นโจโฉก็ยกกลับมาทำสงครามด้วยเล่าปี่ฝ่ายเล่าปี่เห็นโจโฉยกกลับมาเช่นนี้ก็ให้เล่าฮองออกไปรบ ซึ่งโจโฉก็ให้ซีหลงออกไปสู้กับเล่าฮอง เมื่อเล่าฮองทำเป็นชักม้าหนีโจโฉก็คุมทหารไล่ติดตามไป เล่าปี่เห็นได้โอกาสเช่นนั้นก็ขับทหารหนุนเข้าไป โจโฉเห็นว่ายังมีทหารซุ่มอยู่ก็ถอยทัพกลับไปที่ด่านเองเป็นกวนแต่ทหารเล่าปี่ก็ล้อมด่านแห่งนี้ไว้ทั้งสี่ทิศ โจโฉจึงตกใจหนีออกจากที่นั่น เมื่อโจโฉหนีไป เตียวหุยก็คุมทหารหมู่หนึ่งตั้งสกัดอยู่ข้างหน้า จูล่งคุมทหารพวกหนึ่งรบประชิดข้างหลังมาฮองตงคุมทหารหมวดหนึ่งเร่งยกมาตามทางตำบลเมืองโปจิ๋ว โจโฉอยู่ในทัพกระหน่ำเช่นนี้ลำบากนักหากว่าโจเจียงผู้บุตรที่สองยกมาช่วยได้ทันโจโฉกับโจเจียงจึงพากันยกมาตั้งค่ายอยู่ณเขาเสียดกกเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนพลเข้าโจมตีกองทัพของเล่าปี่อีกครั้งฝ่ายเล่าปี่เมื่อมีผู้นำข่าวราชการมาบอกว่า โจโฉพาโจเจียงยกทัพกลับมาเช่นนี้ เล่าปี่ก็ให้เล่าฮองเป็นทัพหน้าเบ้งตัดเป็นทัพหนุน ยกไปรบกับโจเจียงขุนศึกทั้งสองก็คำนับลาเล่าปี่ไป ครั้นถึงทัพโจเจียงเล่าฮองก็เข้ารบพุ่งกับโจเจียงได้สามเพลง เล่าฮองแพ้กลับถอยหลังมา ส่วนเบ้งตัดเห็นก็ขับทหารหนุนเข้ามา เมื่อจะเข้ารบกันนั้นเห็นทหารโจโฉและโจเจียงวุ่นวายเหตุด้วยม้าเฉียวแลงอหลันยกตามมารบภายหลังอีกพวกหนึ่ง ส่วนเบ้งตัดได้ทีก็ให้ทหารร้องเข้าตีกระหนาบกับม้าเฉียวด้วยกันทั้งสองทัพ โจโฉจึงให้ทหารถอยทัพกลับมาตั้งอยู่ณหุบเขาเสียดกก ทัพโจโฉตั้งอยู่ที่เขาเสียดกกได้ระยะหนึ่งก็ตัดสินใจเคลื่อนทัพต่อไป แต่อุยเอียนก็คุมทหารยกมาสกัดเอาไว้ ทหารทั้งสองฝ่ายก็เข้ารบพุ่งติดพันกัน และในตอนนั้นม้าเฉียวก็คุมทหารยกทัพมาโจมตีกองทัพของโจโฉในอีกด้านหนึ่งด้วย ฝ่ายอุยเอียนแกล้งทำหนี แล้วควบม้าวกกลับมาตรงหน้าโจโฉ จากนั้นก็ร้องว่า เราชื่ออุยเอียนกลับมานี่ ว่าจบอุยเอียนก็เอาเกาทันยิงไปถูกปากโจโฉ จนฟันหน้าหักสองซี่ตกลงจากม้าอุยเอียนเห็นดังนั้นก็เร่งขับม้าจะเข้ามาจับตัวโจโฉแต่โจโฉก็เข้ามาช่วยแก้ไขกลับไปที่ค่ายได้ทัน เมื่อการรบเป็นไปเช่นนี้โจโฉก็สั่งให้ถอยทัพกลับเมืองฮูโต และเล่าปี่ก็ได้ปกครองเมืองเสฉวนเมืองฮันตงมานับแต่นั้นฝ่ายโจโฉ ครั้นรู้ว่าเล่าปี่ได้เป็นเจ้าใหญ่ปกครองเมืองเสฉวนเมืองฮันตงเช่นนี้ก็โกรธจึงสั่งตระเตรียมทหารจะยกไปรบเล่าปี่ สุมาอี้จึงทูลว่าข้าพเจ้ามีอุบายสิ่งหนึ่งมิพักให้ทหารเราต้องไปรบเลยจะให้เล่าปี่มีภัยขึ้นในเมืองเสฉวนต่างๆได้ถ้าเห็นอิดโรยแล้วจึงค่อยยกไปให้มีชัยชนะโดยง่าย โจโฉได้ฟังดังนั้นก็ดีใจจึงถามสุมาอี้ว่า จะทำประการใด สุมาอี้จึงว่า เราควรจะยุยงซุนกวนให้มีความโกรธไปขอคืนเอาเมืองเกงจิ๋ว เล่าปี่ก็จะมิให้โดยง่าย ทั้งสองฝ่ายจะเป็นอริกันแล้วจึงใช้คนดีมีฝีปากไปเกลี้ยกล่อมซุนกวนให้ยกไปตีเมืองเกงจิ๋ว ครั้นเล่าปี่รู้แล้วก็จะยกทหารเมืองเสฉวนและเมืองฮันตงมาช่วยเมืองเกงจิ๋วภายหลังท่านจึงยกทหารไปตีเมืองฮันตงและเมืองเสฉวนเล่าปี่ก็เป็นธุระทั้งสองฝ่ายมีให้ช่วยกันได้ เราก็จะได้ชัยชนะโดยง่าย โจโฉได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงเขียนหนังสือแล้วให้บวนธงถือไปเมืองกังตังฝ่ายซุนกวนรู้ว่าบวนธงมาถึงจึงให้หาขุนนางมาปรึกษาว่าบัดนี้โจโฉให้บวนธงมาหาเราจะเป็นประการใด ฝ่ายเตียวเจียวที่ปรึกษาจึงว่า โจโฉกับเราแต่ก่อนมาเป็นข้าศึกกันอยู่แต่เห็นเราเป็นพวกกับเล่าปี่แล้วโจโฉจึงมิได้รบกับเรามาช้านาน และซึ่งโจโฉใช้บวนธงมานี้เห็นจะประนอมกับเราท่านจงให้รับบวนธงเข้ามาเถิด ซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงให้ขุนนางไปรับบวนธงเข้ามาบวนธงเข้ามาถึงคำนับแล้วยื่นหนังสือให้ซุนกวน ซุนกวนคลี่หนังสืออ่านดูเป็นใจความว่า ให้ท่านเร่งไปรบเอาเมืองเกงจิ๋วเถิดฝ่ายเราก็จะยกไปรบเมืองฮันตงและเมืองเสฉวน เล่าปี่ก็จะพะวะพะวังสองฝ่ายเห็นจะสู้เราไม่ได้ภายหลังเราจึงค่อยแบ่งปันกันแล้วเราก็จะตั้งความสัตย์มิได้คิดเบียดเบียนกันเลย ซุนกวนแจ้งในหนังสือดังนั้นก็แต่งโต๊ะให้บวนทงกินอยู่สำเร็จแล้วก็ให้ไปอยู่ตึกแขกเมือง จูกัดกินจึงว่าแก่ซุนกวนว่าข้าพเจ้ารู้ว่ากวนอูมีบุตรหญิงและชายอย่างละคน บุตรหญิงนั้นยังหาผัวไม่ได้ ข้าพเจ้าจะขอเป็นพ่อสื่อไปขอให้แก่บุตรท่าน ถ้ากวนอูยอมให้แล้วเราจึงจะคิดการกับกวนอูไปกำจัดโจโฉเสีย ถ้ากวนอูมิยอมให้ เราก็จะไปช่วยโจโฉรบเอาเมืองเกงจิ๋ว ซุนกวนได้ฟังจูกัดกินว่าดังนั้นก็เห็นชอบด้วย จึงสั่งให้ส่งตัวบวนทงกลับไปเมืองฮูโต แล้วซุนกวนก็ให้จูกัดกินไปทำการตามนั้น แต่เมื่อกวนอูปฏิเสธการทาบทามนี้ด้วยวาจาที่หยาบคายและลบหลู่เกียรติยศของซุนกวนซุนกวนจึงให้ทหารถือหนังสือไปบอกกับโจโฉว่า เมืองกังตังจะร่วมเป็นพันธมิตรด้วย โจโฉแจ้งดังนั้นก็มีความยินดีจึงตอบหนังสือไปถึงซุนกวนว่า ให้ซุนกวนยกเป็นทัพเรือไป ส่วนเราจะยกทัพไปทางบกเห็นว่าจะตีเมืองเกงจิ๋วได้ไม่ขัดสน เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับ ใน อี พี หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่าชะตากรรมของเมืองเกงจิ๋วจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ใน CMG Podcast อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ